One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก เจ็ดจุดแปดเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งสองสี่สี่จุดสี่แปด ครับ วันนี้ก็คาดหวังอะไรนะ คาดหวังการโหวตนายกใหม่แล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ภายในสัปดาห์นี้นะครับ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ แจ้งตามความจริงนะครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านไว้ตรงนี้ครับของเซตนะครับ แนวรับ หนึ่งสองสามห้า แนวต้าน หนึ่งสองห้าห้า ครับ ยี่สิบ จุดเนาะ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่หนึ่ง เอ ซี ซี
เอ ซี ซี ราคา สี่สิบ สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
มีแบงเกอร์เข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ overbought แล้วแหละ ดูท่านะ ต้องไปดูอีกที แนวรับจะเป็น สามสิบสอง สตางค์ครับ ต้านจะเป็นไส้ของวันนี้ สี่สิบสาม สตางค์ ถ้าเบรกได้ก็ถ้าไปดู Time Frame Week จะเห็นว่าหุ้นเขา rebound rebound ครับ จ่อเบรกตรงนี้ครับ ต้านนี้ก็คือ สี่สิบห้า สตางค์ ในกรอบนี้ได้ มี banker เข้าเก็บแล้วนะครับ หุ้นแบบนี้สวยครับ แต่ว่าต้องรอจังหวะพักนิดนึง สามประมาณ สามสิบสอง แต่ถ้ามี volume เข้าก็คือไปต่อนะ สำหรับอะไรนะ เอ ซี ซี ครับ Time Frame สิบห้า พูดยัง Time Frame สิบห้า ปิดไม่สวยครับ สำหรับ เอ ซี ซี ครับ
เอ ซี ซี เป็นหุ้นทรงกลับตัว เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานและสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
เปิดที่ สามสิบห้า สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบสาม แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่สิบ ครับ ตอนนี้ก็เบรก แปดสิบเก้า ครับ สามสิบสาม สตางค์ ไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ เพราะตอนนี้ยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย สี่สิบ สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ จ่อ overbought ครับ หกสิบแปดจุดหกหนึ่ง volume ซื้อเข้า ยี่สิบเอ็ด ล้าน ขายออก ยี่สิบ ล้าน เอ ที ซี สอง ล้านครับ
แนวรับ สามสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน สี่สิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบหก สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ดูโฮม
ดูโฮม ราคา สามบาทแปดสิบหก สตางค์ บวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ
เอวันนี้หุ้นกลุ่ม หุ้นกลุ่มบ้านเนาะ สร้างบ้านมานะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วม ตามไป แนวรับจะเป็น สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ ต้านจะเป็นไส้ของวันนี้ก็คือ สามบาทเก้าสิบหก ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นยืน สี่ บาท นะครับ Time Frame สิบห้า นาทีของดูโฮมครับ ปิดสวยนะครับ มองดูมองดูตรงนี้ปิดสวยครับสำหรับดูโฮมครับ
ดูโฮม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการด้านวัสดุก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
มีอุปสรรคไหม ทำไมมาเห่าตอนนี้ครับพี่ ดูโฮมครับเปิดที่สามบาทหกสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทแปดสิบแปดลงมาปิดที่สามบาทแปดสิบหกสตางค์ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นสี่บาทสิบเก้าครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นห้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสามจุดสามหนึ่งครับลุ้น rebound ครับตัวนี้ volume ซื้อเข้าสิบสาม สิบสามล้านขายออกยี่สิบสองล้าน เอ ที ซี สองล้านครับ
แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ แนวต้าน สี่บาทสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสิบแปดสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ เอ พี
เอ พี ราคา เจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ บวกยี่สิบสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับก่อสร้างด้วยป่ะ แนวรับจะเป็นเจ็ดบาทสามสิบห้าครับต้านจะเป็นตรงนี้ครับเจ็ดบาท เจ็ดบาทเจ็ดสิบ เจ็ดบาทหกสิบห้าครับต้านแรกนะครับต้านถัดไปจะเป็นเจ็ด เจ็ดบาทแปดสิบครับ time frame สิบห้านาทีน่าสนใจครับ สำหรับ เอ พี ครับ
เอ พี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
พอเราไลฟ์เสร็จ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเลิกเห่า เอ พี ครับเปิดที่เจ็ดบาทสามสิบห้าขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทหกสิบห้าครับลงมาปิดที่เจ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ตอนนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเขาเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับเจ็ดบาทยี่สิบห้าไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยครับเจ็ดบาทหกสิบห้าตีเป็นหกสิบสี่นะตีเป็นหกสิบห้า อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดสองสามครับ volume ซื้อเข้าแปดล้านขายออกสี่ล้าน เอ ที ซี หนึ่งล้านครับ
แนวรับ เจ็ดบาทสามสิบห้าสตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทเก้าสิบห้าสตางค์
เอ พี มีข่าวด้วยนะครับ มีข่าวจากข่าวหุ้นครับบอกว่าเด้ง สามเปอร์เซ็นต์ รับยอดขายคอนโดไลฟ์อุดมสุขแตะ สองจุดหก พันล้านบาท ทะลุ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โบกชูเป้า สิบ บาท ตอนนี้ เจ็ด บาทเนาะครับสำหรับ เอ พี ครับข่าวจากข่าวหุ้นครับตัวสุดท้ายครับ หุ้น Warrant ติดสแกนหนึ่งตัวครับ เอ็กซ์ ไบโอ Warrant หก ครับ
เอ็กซ์ไบโอ วอร์แรนต์ หก ราคา สิบห้าสตางค์ บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
แนวรับตัวนี้จะเป็น ตีเป็น สิบสาม สตางค์ครับ ต้านก็ต้องบวกสองเหมือนกันก็คือ สิบเจ็ด สตางค์ ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีต้านสำคัญคือ สิบเก้า เนาะ สิบเก้า สตางค์กับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ครับสำหรับ เอ็กซ์ ไบโอ เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะครับสะสมได้ดูอายุด้วยนะ Time Frame สิบห้า ก็ไม่มีอะไร มีหุ้นชน selling ตัวหนึ่งที่พ่อสนใจลูกไม่ได้ลง อะไรสักตัวหนึ่งสามารถป่ะไม่ใช่ สามารถติดสแกน ไม่ติดอ่ะ โอเคไม่มีไม่มีแล้วก็ค่อยว่ากัน
ก็
นั่นแหละ
เอ็กซ์ไบโอ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร หมดอายุวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
Warrant หกเนาะ ทรงกราฟ ทรงกราฟน่าสนใจครับ ไปดู ไปลงมาสุดเส้น สองพันสองร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วเด้งกลับนะ มี volume เก็บ เปิดที่ สิบสาม สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเจ็ด ลงมาปิดที่ สิบห้า ครับ ต้านก็จะเป็น สิบเจ็ด นี่ครับ อี เอ็ม เอ เบรกไปทุก อี เอ็ม เอ แล้วครับ สำหรับ เอ็กซ์ ไบ โอ ครับ อาร์ เอส ไอ หกสิบสี่จุดหนึ่งแปด volume ซื้อเข้า สาม ล้าน ขายออก หนึ่ง ล้าน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
แนวรับ สิบสาม สตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ครับหมดข่าวเนาะโอเคครับคุณซิงลีไทย โชคดีวันที่สองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวอะไร ตัวหนึ่ง ที่พอลืม ต้องไปดู นี่เปล่า สามารถ เอ พี ว เอ ไอ ช่างมันเถอะ Beauty ไง ที่ชนเซลลิ่งไง ใช่ป่ะ